สวัสดีค่ะ เฮาสิมากินข้าวกับไข่เจียวเป็ด ข้าวเช้าเฮาเดะนี่มื้อนี้ ลูกค้าหลายหลายมื้อนี้วันอาทิตย์อยู่ผู้เดียว บ่มีไผซอย ไข่เจียว ไข่เจียวเป็ด เอาเป็ดมาแต่เมืองไข่เป็ดเอามาแต่เมืองอุดร หลานเขยเอามาฝาก แซ่บๆข้าวเช้าของป้าวันเด้อมื้อนี้เด้อ กินอิหยังไปน้อแหน่ยอมๆเงียบๆในปากล่ะน้ำแหน่หยังแหน่ เอ็มร้อยแหน่ซัดเข้าไป หัวซักหัวคว่ำแล้วมื้อนี้ ใส่เข้าไปไงกุบเลย สายไปผู้เดียวผู้เดียวไป ตามประสาป้าวันล่ะเนาะ ข้าวไข่เจียวเป็ด ไม่ใช่ข้าวไข่เจียวไข่นะ ข้าวไข่เจียวเป็ด ไข่เป็ด เป็ดกับก้าบอะนะ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องเลยมองเหมือนเด็กๆมันร้อง ไป เฮ้ย เมื่อยหลาย เมื่อยคัก เมื่อยเนี่ยเมื่อยคักเมื่อยว่า ย่างเอาลมจักหน่อยเนาะ โลละห้าสิบบาท กิโล กิโลละห้าสิบ มะนาว ลูกหลายอยู่ โอ้ย เมื่อย เมื่อยคักเมื่อยแน่มัน ลูกน้องนอนอยู่หน้าร้าน นี่แหละได้เป็นเพื่อนเป็นหมู่ตัวนี้แหละ อยู่นำอะหมดมื้อถ้าค่ำ ไปตลาดก็แล่นนำก้นแม่ตอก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 ขนาดเราบ่ค่อยได้ให้กินหยังมันใดมันก็มาติดเราแหม พู้นก็มืดตึ๊ดตือมืด คักมืดว่า ตัวดำไปทางไหนบุเมือบ้านบ่จัก สงสัยสิกลับบ้าน คันบ่กลับบ้านเห็นแล้ว บักแดงบ่เมือบักดำเมือ แดงก็อยู่เป็นหมู่ป้าวันอยู่นี่แหล้ว ขาม ต้นมะขาม ใส่ต้มไก่เนาะ สิแซ่บคักแซ่บว่า ต้มไก่ เรือนบ้านอยู่ติดถนน โอ้ย นอนกลางคืนซั้นบ่เฮ็ดงานเมื่อยนี่ หนวกหูแต่เสียงรถแหล้ว สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ บ๊ายบาย